มาเริ่มกันที่ลุคแรกนะคะ ลุคนี้เนี่ยเน้นสบายๆชิลๆนะ เป็นแนวเดทที่ต้องมีติดบ้านเลย เดทลายปริ้นแบบนี้เนี่ยจะใส่เดี่ยวๆ หรือจะใส่ซ้อนเสื้อยืดสีขาวเอาไว้ข้างในก็จะเปลี่ยนเป็นอีกลุคเลยนะคะ หรือใครอยากกันแดดก็จะเพิ่มเสื้อคลุมแบบนี้เข้ามาก็ได้ หรือถ้าร้อนก็เอามาผูกเอาไว้แบบนี้แบบเป็น prop ถ่ายรูปเก๋ๆนะ ลุคนี้เนี่ยจริงๆเสื้อท่อนบนมันค่อนข้างเซ็กซี่แล้วก็คอลึกนะคะ แต่เราไม่ได้อยากได้ลุคเซ็กซี่มาก ก็เลยตัดความแซ่บด้วยกระโปรงยาวสีขาวก็จะดูน่ารักปุกปิกขึ้นนะ จะสังเกตว่าเปลี่ยนแค่กระเป๋าเนี่ยลุคก็ดูเปลี่ยนเป็นอีกแนวไปเลยนะคะ ลุคนี้เรา match กระโปรงตัวเดิมกับแขนยาวสีฟ้าพาสเทลทรง crop แบบนี้นะคะ match กับผ้าใบสีขาวก็จะออกมาเป็นลุคดูผู้หญิง soft ๆหวานๆหน่อย กระเป๋าที่จะเอามา match ก็จะเป็นหนังสีน้ำตาลเรียบๆแนวเกาหลีเกาหลีที่จุของได้เยอะนะ เหมาะกับไปโรงเรียนหรือว่าไปติวหนังสือก็ได้ ลุคถัดมานะคะ จริงๆลุคนี้เนี่ยมาสายฝอเลยได้ ref มาจาก Pinterest เอาเสื้อสายเดี่ยว crop สีพื้นมา match กับกระโปรงลายดอกสีที่ตัดกับท่อนบนนะหรือใครอยากให้ดูชิลมากขึ้นก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะแบบนี้ก็ได้นะคะ ลุคถัดมานะคะ เรา match กระโปรงยีนขอบบานๆแบบนี้กับเสื้อ crop สีพาสเทลอ่อนๆ วันไหนถ้าอากาศเย็นก็เอาคาร์ดิแกนมาคลุมแบบนี้นะคะ ก็จะมีความ cute ๆมากเลยลุคนี้ ลุคถัดมาเนี่ยจะเน้นชิลๆลุยๆนะกับกางเกงยีนขาสั้นเอวสูงทำให้ขาดูเรียวยาวนะคะ ส่วนเสื้อด้านในก็เป็นเสื้อกล้าม crop เรียบๆ เสื้อด้านนอกเนี่ยจะเป็น oversize นะ คือที่เราใส่ในคลิปเนี่ยจะเป็นเชิ้ตโปโลของผู้ชายนะคะ จะปล่อยชายยาวๆสบายๆหรือจะผูกขึ้นก็เหมาะไปทะเลมากๆ ลุคนี้เนี่ย match กับรองเท้าแตะคาดๆหรือรองเท้าแนวปีนเขาก็จะมีความเท่เลยแหละ หรืออยากจะเก็บผมขึ้นให้ดูชิลขึ้นอีกอารมณ์ไปเดินซื้อต้นไม้ใน เจ เจ ก็ได้นะคะ
If it's true, then I didn't wanna know. Don't tell me now. Do I have to wait a lot
ไป ต่อที่ลุคถัดไปนะคะ ลุคนี้เนี่ยมาแบบแซ่บๆกันบ้าง ท่อนบนเนี่ยเป็นเสื้อกล้าม crop สีพื้นตัวเดียวกับลุคเมื่อกี้เลยนะคะ ส่วนท่อนล่างเนี่ยเป็นกางเกงผ้าลูกฟูกสีน้ำตาล ตัวนี้เนี่ยเป็นเอวสูงทรงกระบอก คือทำให้เราดูขายาวดูสูงมากๆ คือถ่ายรูปออกมาคือขายาวจริงๆทุกคน complete look ด้วยกระเป๋าสะพายไหล่ก็คือจะดูแบบเท่ๆ cool ๆนะคะ แล้วก็ match กับ Converse ข้อสูงแบบนี้นะ ถ้าวันไหนอากาศหนาวเราจะเอาคาร์ดิแกนมาใส่ทับแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าควรจะเป็นคาร์ดิแกนที่ความยาวประมาณเอวหรือเป็น crop ไปเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้ขาเรายังดูยาวอยู่นะคะ มาต่อกันด้วยลุคขายาวอีกลุคนึงนะทุกคน ท่อนล่างเนี่ยเป็นยีนเอวสูงทรงปลายบาร์นิดๆ match กับท่อนบนที่ซัมเมอร์สุดๆนะคะ เสื้อตัวในเนี่ยจริงๆเป็นท่อนบนของชุดว่ายน้ำนะ คลุมด้วยเสื้อเชิ้ตลายดอก แต่ถ้าใครกลัวโป๊ไปก็อาจจะติดกระดุมสักเม็ดสองเม็ดพอกรุบกริบก็ได้นะคะ
The prettiest thing you
ส่วนลุคถัดมาเนี่ยขอตั้งชื่อลุคนี้ว่าสาวติสต์ เราเอาเดรสสายเดี่ยวสีพื้นมา match กับยีนขายาวจากลุคที่แล้วนะคะ จะได้ลุคที่แปลกตาดู art art ติสต์ๆแบบนี้นะ เดรสเนี่ยควรจะยาวประมาณเข่าเพราะว่าจะได้เห็นกางเกงข้างในด้วยนะคะ ซึ่งเดรสตัวนี้เนี่ยคือมีลูกเล่นที่เชือกด้านหลังนะมีความเซ็กซี่เล็กน้อย แล้วก็รองเท้าเนี่ยสายติสต์ก็ต้อง Converse ข้อสูงอยู่แล้วใช่ไหมให้ feel แบบจะไปเข้าคลาสวาดรูปผ้าใบอะไรประมาณนี้ ซึ่งในคลิปเนี่ยเราก็ลองเอาเดรสสายเดี่ยวมา match ให้ดูสองสีนะคะ เป็นสีขาวกับสีดำคือมันจะดูเปลี่ยน mood ไปเลยนะ ใครที่เบื่อเดรสที่บ้านนะ ก็ลองเอามา match แนวนี้ดูก็ได้นะคะ ก็จะแบบมีความหลากหลายมากขึ้นเนาะลุคถัดมาเนี่ยท่อนบนจะเป็นแขนกุดถักๆนะคะ เหมาะกับอากาศร้อนๆ เพราะว่าระบายอากาศได้ดีเลย เราจะชอบใส่แบบไม่ติดกระดุมครบทุกเม็ดนะ ส่วนท่อนล่างเนี่ยก็จะเป็นยีนขาสั้นแนว boy ๆนะคะ สาวเกาหลีเนี่ยฮิตกางเกงแนวนี้มากทุกคน ก็จะดูซนๆ แก่นๆ นิดนึง ส่วนลุคถัดมาเนี่ยเราเปลี่ยนท่อนบนเป็นเสื้อแขนยาวทรงตุ๊กตาที่มี detail เชือกผูกด้านหลังแบบนี้นะคะ ก็จะมีความแบบเซ็กซี่เล็กน้อย แต่ว่าก็ยังดูทะมัดทะแมงอยู่นะคะ ยังคงอยู่กับกางเกงยีนตัวเดิมนะทุกคน ซึ่งลุคนี้เนี่ยเรา match เสื้อเชิ้ต crop แขนยาวลายตารางนะคะ ลุคนี้เนี่ยก็จะเป็นเท่ๆลุยๆขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ด้วยสีของเสื้อเนี่ยยังพาสเทลอ่อนๆ ก็จะยังแบบทำให้ดูน่ารักอยู่นะคะ มาต่ออีกสักลุคกับขายาวกันบ้างนะคะทุกคน ลุคนี้เนี่ยเป็นยีนทรงลุงสีเข้ม match กับเสื้อเวสไหมพรมสีเบจมินิมอลสุดๆ เราซ้อนเสื้อตัวในเป็นแขนสั้นสีขาวเรียบๆ match กับกระเป๋า crossbody เรียบๆสักใบแบบนี้คือบอกเลยว่าเกาหลีเกาใจสุดๆ ลุคนี้เนี่ยให้ feel เหมือนแบบไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด คือถ้าเดินอยู่เกาหลีเนี่ยก็เนียนๆเลยแหละ
Something different. Your name's been on my
มาต่อกันอีกลุคกับขายาวยีนทรงลุงตัวเดิมนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตรงเอวเนี่ยจะสามารถดึงให้เข้าตามทรงได้นะทุกคน จะใส่เป็นเอวสูงหรือเอวต่ำก็ปรับได้หมดเลย ลุคนี้เนี่ยเรา match กับเสื้อ crop ตัวจิ๋วที่มี detail เชือกข้างหน้านะคะทำให้ชุดนี้เนี่ยไม่เรียบจนเกินไป prop เพิ่มเติมอาจจะเป็นหมวกเบเร่แบบนี้ หรือที่คาดผมก็จะ cute ๆไปอีกแบบให้ feel แบบสาว art หน่อยๆ แต่จะบอกว่าลุคนี้เนี่ยใส่แล้วหุ่นดูเพรียวมากๆลุคถัดมานะคะ เราลองเอาเสื้อ crop จากลุคที่แล้วมา match กับกระโปรงลายดอกหวานๆแบบนี้ เปลี่ยน mood เป็นสาวหวานหวานไปเลยนะคะทุกคน ลุคนี้เนี่ยถ้าสาวผมยาวลอนคลายๆ คือจะดูเป็นแนวแบบ soft girl มากๆ คือเหมาะกับไปเดทสุดๆนะ มาถึงลุคสุดท้ายของ Summer Lookbook ปีนี้กันแล้วนะคะพลาดไม่ได้ที่จะต้องมีชุดเอี๊ยมเนาะ ชุดนี้เนี่ยเรา match แบบง่ายๆ แต่ว่ายังดูน่ารักอยู่นะคะ เสื้อด้านในเนี่ยลายสกอตสีสดใสตัดกับเอี๊ยมยีนส์อาจจะมีเครื่องประดับหรือหมวกมา match เพิ่ม หรือจะมัดจุกให้ดูซนๆแบบนี้ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะคะ อารมณ์แบบไปขี่ม้าเดินสวนปิกนิก country country แบบนี้นะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Summer Lookbook ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ ก็คือมีคนเคยขอมานานมากแล้ว แล้วก็ได้มาทำสักทีนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะเอาไป adapt ใช้ตามสไตล์ของตัวเองได้นะเราพยายามจะ match หลายๆสไตล์นะคะ แบบเราสามารถแต่งแบบไหนได้บ้างเพื่อให้ความหลากหลายในเสื้อผ้าที่แบบมีจำกัดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ใครอยากให้ทำแบบ lookbook แนวนี้อีกนะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ก็อาจจะแบบว่าเผื่อ autumn winter อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบมาแต่งให้ดูอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Well, did you recognize the songs that I showed you? That I showed you. That summer by the glow.